กาแฟครัวซองได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่เงินทอนค่ะ
เฮ้ยทอนเงินเกินหรือเปล่าครับ
หุยพี่ดีมากเลยขอบคุณมากนะคะงั้นเอามาหมดเลยค่ะพี่เมื่อกี้แบงค์ปลอมเดี๋ยวหนูเอาแบงค์จริงให้นะคะ อันนี้แบงค์จริงค่ะ
อุ้ยเป็นคนดีจังเลย ถือว่าเป็นการตอบแทนนะครับ เดี๋ยวผมคืนโทรศัพท์ให้นะครับ เมื่อกี้ผมหยิบมา
โอ้พี่ขอบคุณมากเลยค่ะไม่งั้นที่ร้านไม่มีโทรศัพท์ใช้แน่เลยงั้นเดี๋ยวหนูคืนกุญแจรถพี่ค่ะเมื่อกี้หนูแอบหยิบมาเมื่อตะกี้นี้
โอ้โหใจดีจังเลยครับ เดี๋ยวงั้นผมคืน iPad อีกเครื่องหนึ่งแล้วกันนะครับพอดีหยิบมาเหมือนกัน
โอ้ขอบคุณมากนะคะไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าไม่มีดูเมนูแน่ๆเลยงั้นเดี๋ยวขอครัวซองคืนนะคะเดี๋ยวเอาอันที่มันไม่ตกพื้นให้ค่ะ
ขอบคุณมากนะครับที่เปลี่ยนใหม่ให้ช่วงนี้ต้องระวังนะครับมิจฉาชีพเยอะมากเลย ระวังตัวนะครับ
ใช่ค่ะระวังตัวด้วยนะคะ
ระวังด้วยนะครับ